สวัสดีเพื่อนๆชาว Black Clover Mobile ทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำทีมสำหรับเปิด auto ในการลงหอคอยเกียรติยศของซีซั่นนี้นะครับผมซึ่งเป็นทีมที่ผมลองใช้ดูแล้วเนี่ยแล้วรู้สึกว่ามันชิลมากๆเลยนะทุกคน แล้วก็คิดว่าน่าจะได้ใช้กันยาวๆเลยนะจนถึงด่านที่ สิบห้า เนี่ยก็น่าจะยังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับผมตั้งแต่ด่านแรกจนถึงด่านเก้าเนี่ยผมก็ใช้แค่ทีมเดียวเท่านั้นนะทุกคนยังไม่ได้เปลี่ยนใหม่เลยนะ และก็จากที่ดูทีมของดันที่ สิบเอ็ด ไปจนถึง สิบห้า เนี่ยผมก็คิดว่าทีมที่ผมจะแนะนำในวันนี้ก็น่าจะสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมแบบชิวๆแบบไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะ แถมเปิด auto ได้อีกต่างหากนะครับ คือผมเป็นคนขี้เกียจเล่นนะทุกคนก็เลยพยายามหาทีมที่มัน auto ได้มาแนะนำให้เนาะ ซึ่งทีมที่ผมใช้ก็จะเป็นฟ้าล้วนนะครับผมโดย Attacker เนี่ยก็จะให้เป็นจูเลียตเนาะ แล้วก็ใส่ heal เป็นน้องชามี่เข้าไปด้วยนะครับ เพราะว่าในหอคอยเกียรติยศเนี่ยทีมบอทมันไม่ค่อยมี heal นะครับทุกคนทำให้เราสามารถเด้ง heal สู้ได้เรื่อยๆเนาะ ต่อให้เราโจมตีได้ไม่แรงเท่าเขาก็ตามแต่ตราบใดที่เราไม่ตายเลยก็ heal เรื่อยๆเนี่ยสุดท้ายแล้วบอทมันก็จะตายอยู่ดีนะเพราะว่าบอทมันไม่มี heal นั่นเองเนาะดังนั้นเราเลยใส่ชามี่เข้าไปนะครับบวกกับน้องชามี่เนี่ย ulti ของเขามีเพิ่มพลังป้องกันด้วยนะครับก็จะทำให้ทั้งทีมเนี่ยถึกมากขึ้นด้วยเนาะก็ตายยากขึ้นนะครับและก็ skill สองของน้องนะครับสามารถล้างเอฟเฟกต์ความเสียหายต่อเนื่องได้ด้วยนะดังนั้นด่านไหนก็ตามในหอคอยเกียรติยศนะครับที่มีเมลิโอนาหรือว่าเฟอร์โกเลียนหรือน้องชามี่ฮาโลวีนเนี่ยที่เขามีเอฟเฟกต์เผาไหม้เนาะเราสามารถใช้น้องชามี่ชุดว่ายน้ำในการล้างเอฟเฟกต์ความเสียหายตรงนี้ได้นะจากนั้นเราก็จะใส่โซล่าเข้าไปสะท้อนนะครับบวกกับลดความเสียหายแล้วก็ลดพลังโจมตีของพวกบอทด้วยเนาะมันก็จะตีเราไม่ค่อยเข้านะครับก็จะทำให้ทีมเราเนี่ยตายได้ยากขึ้นนะและน้องชามี่ก็จะได้เด้งเลือดให้เราเรื่อยๆนะครับและสุดท้ายก็จะใส่เป็นโลตัสเข้าไปนะครับเพื่อลดพลังป้องกันของฝั่งตรงข้ามเนาะแล้วก็ลด speed นะครับทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ค่อยมีโอกาสได้ชาร์จ skill นั่นเองนะซึ่งทีมนี้เนี่ยบอกเลยว่าครบเครื่องมากๆนะครับผมทุกตำแหน่งเนาะไม่ว่าจะเป็นโจมตีการ heal นะครับมี debuff ลด speed บวกกับเพิ่มความต้านทานเนาะซึ่งโซล่าเนี่ยก็มองว่าเป็นแท้งไกลๆก็ได้นะครับทุกคนแล้วในส่วนของการตั้ง skill auto นะครับผมก็จะเปิด ulti เป็นหนึ่งทุกตัวละครเลยนะครับแล้วก็ตามด้วย skill สองทุกตัวละครนั่นเองเนาะตั้งง่ายๆแบบนี้นะครับทีนี้มาดูในส่วนของอุปกรณ์กันบ้างนะครับอันนี้จะเป็นของจูเลียตเนาะถ้าเกิดว่าเป็นของสมัยนี้เนี่ยจูเลียตผมก็ไม่ได้ถือว่าเยอะแล้วก็ไม่ได้น้อยนะครับทุกคนอยู่ในระดับกลางๆนะถ้ามีเยอะกว่านี้เนี่ยยิ่งผ่านได้สบายเลยนะครับ status ก็ไม่ได้สูงอะไรนะครับทุกคนส่วนอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ของน้องชามี่นะครับก็เน้นเลือดเป็นหลักเนาะซึ่งเลือดของน้องชามี่ของผมก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน นะอันนี้ก็ไม่ได้ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับทุกคนมาต่อกันที่โซล่านะครับผมก็จะใส่เป็นเซต speed แล้วก็สองชิ้นที่เหลือเนี่ยจะใส่เป็นป้องกันติดดาวนะครับมี def หมื่นสี่พัน เนาะ เอ ที เค หมื่นเจ็ดพัน เอ็ม เอ ที เค แค่ สามพัน นะครับทุกคนก็คือไม่ได้เน้นที่ status เท่าไหร่นะผมเน้นที่เซตอุปกรณ์นะครับที่ใส่ speed เพื่อเปิดก่อนนะครับผมแล้วก็ใส่ป้องกันมาด้วยนิดนึงให้โซล่ายืนได้นานมากขึ้นนะครับแล้วก็สุดท้ายโลตัสนะครับผมก็จะใส่เป็นเซตป้องกันติดดาวสี่ชิ้นนะครับแล้วก็อีกสองชิ้นเนี่ยจะใส่เป็นโจมตีแทนนะครับเพื่อที่ว่าจะได้ เอ็ม เอ ที เค เยอะมากขึ้นนะซึ่งของผมจะอยู่แค่ สองหมื่นสองพัน เท่านั้นเองเนาะอันนี้เนี่ยเวลาที่เขาใช้ skill สองนะครับหรือว่า ulti เนาะจะได้มี damage ด้วยนิดนึงนะครับผมถ้าเพื่อนๆทำได้แรงกว่านี้ยิ่งดีเลยนะในส่วนของพรสวรรค์จูเลียตก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนผมใส่เมส speed บวกสามให้กับจูเลียตนะส่วนอันนี้จะเป็นพรสวรรค์ของน้องชามี่ชุดว่ายน้ำนะครับผม และก็อันนี้จะเป็นพรสวรรค์ของโซล่านะครับซึ่งผมยังไม่ได้ปลดอะไรเลยนะครับทุกคนก็ใช้แบบโล่งๆแบบนี้แหละไปก่อนเนาะก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับสุดท้ายพรสวรรค์ของโลตัสนะครับผมก็ตามนี้เลยและในส่วนของการ์ดจูเลียสผมก็จะใส่เป็นการ์ดประจำตัวนะครับน้องชามี่ก็การ์ดประจำตัวเหมือนกันแต่ว่าน้องชามี่เนี่ยไม่มีการ์ดประจำตัวก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนใช้การ์ดใบไหนก็ได้เนาะและก็โซล่าผมไม่มีการ์ดประจำตัวนะครับอย่างที่บอกนะผมก็เลยใช้เป็นการ์ดเขียวแทนนั่นเองและก็โลตัสเนี่ยก็จะใช้เป็นการ์ดประจำตัวเช่นกันนะครับผมโอเคโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับทีมและก็อุปกรณ์ต่างๆเนาะที่เราต้องเตรียมไว้นะครับเดี๋ยวทีนี้เราไปดูกันดีกว่านะครับว่าพอเอาไปเล่นแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับโดยผมจะเริ่มที่ด่านที่เจ็ดนะครับทุกคนแล้วก็เล่นแบบเปิด auto ทั้งหมดเลยนะตามสไตล์คนขี้เกียจนะครับโอเคพอเริ่มมานะครับโซล่าเนี่ยก็จะได้เปิด ulti ไปก่อนเลยเนาะเพื่อเปิดสะท้อนนะครับคือโซล่าของเราเนี่ยถ้าเพื่อนๆเปิดพรสวรรค์แล้วก็ใส่เม็ด speed บวกสามไปด้วยแล้วเนี่ยยิ่งจะได้เปิดก่อนอยู่แล้วนะครับทุกคนอันนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรเนาะขนาดของผมไม่มีเม็ด speed นะก็ยังได้เปิดก่อนเลยนะทุกคนฟ้าหน้า ulti มานะครับก็ไม่เข้านะเห็นไหมโดนลดเกราะไปเยอะมากๆนะครับถ้าไม่มีเกราะเมื่อกี้เนี่ยน่าจะเกือบตายได้เลยนะทุกคนแล้วก็โลตัสของเราเนาะก็ใช้ ulti เพื่อลด speed ลดป้องกันอะไรแบบนี้นะครับชิวๆน้องชามี่เปิด ulti อีกเพื่อเพิ่มพลังป้องกันนะครับผมก็ยิ่งถึกขึ้นไปอีกนะยังไงฟาน่าก็ตบเราไม่เข้าแน่นอนนะครับผมแล้วก็จูเลียสเนี่ยก็คอยทำ damage ได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น skill สองหรือว่า ulti ก็ตามจากนั้นน้องชามี่ก็คอย buff คอย heal skill สอง skill ulti เด้งเลือดให้ทีมเราเรื่อยๆนะถ้าทีมเราไม่ตายนะครับสุดท้ายฝั่งตรงข้ามจะตายแน่นอนนะเพราะว่าเขาไม่มี heal นั่นเองนะทุกคนมีแต่เขาที่เลือดลดนะครับที่แบบคอยสะท้อนเลือดลดต่างๆนะแต่ว่าฝั่งเราเนี่ยยังไงก็ไม่ตายนะครับเพราะว่ามี heal เรื่อยๆนั่นเองเนาะแล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับฟาน่าเนี่ยโดนสะท้อนตายไปแล้วนะครับทุกคนโดนอะไรก็ไม่รู้นะเมื่อกี้ลืมสังเกตนะครับทุกคนแต่ที่แน่ๆคือโดนเอ่อ skill ตัวเองเนาะโดนสะท้อนตายไปแล้วนะครับแป๊บเดียวตายเลยนะส่วนที่เรือเนี่ยก็นั่งชิวๆนะครับทุกคนปล่อย auto ไปนะครับเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับผมยิ่งไม่มีตัว damage แบบนี้เนี่ยยิ่งชิลนะเราอาจจะสะท้อนกลับไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยังมีจูเลียที่คอยทำ damage อยู่ดีนะครับทำให้ทีมนี้เนี่ยมันเลยแบบค่อนข้าง perfect นะเราได้ทั้ง damage จากการสะท้อนนะครับผมแต่ถ้าเราสะท้อนไม่แรงเนี่ยก็ยังมีจูเลียที่คอยทำ damage อยู่นะส่วนน้องชามี่ก็คอย heal เรื่อยๆอะไรเงี้ยโลตัสก็แบบแปะ debuff ให้เขาไม่ค่อยมีโอกาสได้เล่นนะครับพอเขาได้ออก turn น้อยนะครับน้องชามี่เราก็ได้เด้งเลือดให้ทีมเราด้วยทำให้เรามีจังหวะนะครับที่แบบเราสามารถอยู่รอดได้อะถ้าเลือดเราเหลือน้อยเกือบตายแต่ฝั่งตรงข้ามยังไม่ถึง turn น้องชามี่ก็เด้งเลือดให้เราอยู่ดีอย่างนี้นะครับเลือดของเรามันก็จะเต็มเรื่อยๆเต็มเรื่อยๆนะครับผมแทบจะไม่ตายเลยเลือดเราก็แทบจะไม่ลดเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวทีนี้มาดูกันต่อที่ด่านที่แปดนะครับทุกคนซึ่งรอบนี้เนี่ยมีเมริโอนาด้วยนะแล้วก็มีแอสตาปีศาจด้วยดูเหมือนจะโหดใช่ไหมทุกคนดูเหมือน damage เขาจะแรงมากเลยนะแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับไม่แรงแน่นอนเพราะโซละของเรามีลดพลังโจมตีนั่นเองเนาะบวกกับมีป้องกันจากน้องชามี่นะครับก็ชิวๆนะนี่นะครับดูนะเมื่อกี้คือวิลเลียมเขาเปิดสะท้อนใช่ไหมเออโดนสะท้อนกับวิลเลียมเกือบตายนะครับทุกคนฟาน่าตบมานะแต่วิลเลียมโดนสะท้อนกลับเกือบตายเลยนะครับโดนเกินครึ่งหลอดนะครับผมส่วนที่เรือเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับเลือดเราลดไปนะแต่น้องชามี่เด้งเลือดกลับได้ส บายๆนะครับแล้วก็เมลิโอนานะครับ skill มาเนี่ยไม่ต้องห่วงนะว่าเราจะโดนเผาหรือไม่โดนนะครับเพราะว่ามีน้องชามี่คอยลบ debuff เผาไหม้หรือว่าพวก debuff ต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับทุกคนอาจจะไม่ได้ลบในทันทีนะครับคือน้องเขาจะค่อยๆลบไปเรื่อยๆนะครับในแต่ละ turn เนาะซึ่งพอเขากดใช้ skill สองเนี่ยก็ลบไปหนึ่งอันหนึ่งอันอย่างเงี้ยนะครับทำให้เราไม่โดนพวก debuff เผาไหม้แรงอยู่แล้วนะครับผมสุดท้ายแล้วน้องชามี่ก็จะคอยเคลียร์ debuff เผาไหม้ให้นะดังนั้นไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่ามาเจอทีมเผาแบบเนี้ยเราจะโดน damage แรงโดนเผาแรงอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็จังหวะนี้นะครับผมโดนตบมาเรื่อยๆเนาะแล้วก็เดี๋ยววิลเลียมเนี่ยก็น่าจะโดนสะท้อนตายอีกทีหนึ่งนะฮะทุกคนอ่าโลตัสเราก็ skill สองนะครับลดอันนี้ไปอีกนะครับนี่นะครับเมลิโอนาตบมานะครับผมแล้วก็วิลเลียมโดนสะท้อนกลับตายไปอีกทีนึงนะครับตายก่อนเพื่อนเลยแล้วก็ที่เหลือเนี่ยชิวๆนะครับแอสตาไม่ได้เข้าปีศาจอยู่แล้วเดี๋ยวก็โดนสะท้อนตายนะครับมีวิลเลียมนะครับนี่ stun เมลิโอนาไปด้วยทีนึงนะครับผม และก็ปิดฉากด้วยจูเลียตนะครับที่ ulti ใส่หัวแอสตาปีศาจไปทีเดียวจบเลยนะครับทุกคนไม่ต้องรอให้แอสตาเข้าร่างปีศาจอะไรทั้งนั้นนะครับแล้วก็สุดท้ายด่านที่เก้านะครับผมมีทั้งเมลิโอนาและก็เฟอร์โกเลียนนะแถมมีโกสที่แบบคอยแปะ buff เจาะเกราะให้อีกต่างหากนะครับเจอทีมนี้นี่คือดูมันโหดมากนะในเรื่องของตัวละครเนี่ยคือดูยังไงก็โหดนะครับผมแต่เหมือนเดิมไม่ต้องห่วงนะครับทีมเราก็ป้องกันได้โหดเหมือนกันนะครับโอเคหลังจากเริ่มเกมมานะครับผมเหมือนเดิมนะครับโซละแปะสะท้อนก่อนเลยนะครับทุกคนแล้วก็ไม่ว่าฝั่งตรงข้ามจะใช้ skill อะไรมาก็ตามนะครับโกสจะ buff อะไรไปก็ช่างเถอะนะแต่ว่าทีมเราเนี่ยก็ถึกเหมือนกันนะครับแถมมีสะท้อนอีกต่างหากก็หายห่วงได้เลยและไม่ว่าเขาจะเผามายังไงนะครับเดี๋ยวน้องชามี่ก็มีลบ debuff เผาไหม้ให้อยู่ดีนะครับทุกคนแล้วก็อันนี้เฟอร์โกเลียนนะครับ ulti มานะครับผมเหมือนจะเข้าแรงนะแต่ว่าไม่เข้านะครับเมลิโอนาตบมาอีกนะครับก็เหมือนจะเข้าแรงนะแต่ก็ไม่เข้าอยู่ดีนะครับทุกคนดูเลือดฝั่งเราได้เลยนะคือแบบเลือดแทบไม่ลดนะครับถึกทนมากนะแล้วก็เดี๋ยวก็เด้งเลือดเต็มขึ้นมาอีกนะครับคือแบบป่วนมากเลยนะจูเลียตก็คอย skill ตอดไปเรื่อยๆนะครับช่วงแรกๆเนี่ยถ้ามันไม่ติด cri ก็ไม่ค่อยแรงหรอกแต่ว่าช่วงหลังๆนี่เดี๋ยวมันก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆเองเนาะ skill จูเลียต แล้วก็ turn นี้เมลิโอนานะครับผม skill ผสานมานะครับและเรียบร้อยนะครับผมโดนสะท้อนตายเออจูเลียตเราก็ตายด้วยนะครับแต่ว่ามีเกิดใหม่อีกรอบนึงเนาะอันนี้ไม่ต้องห่วงนะเมลิโอนาตายไปแล้วนะครับเหลือแค่เฟอร์โกเลียนเท่านั้นที่น่ากลัวนะแต่ว่าแค่เฟอร์โกเลียนคนเดียวเนี่ยทำอะไรทีมเราไม่ได้อยู่แล้วนะครับผม โอเค เรียบร้อยนะครับผมสำหรับด่านที่ เก้า เนาะก็เป็นการเปิด auto ชิวๆเลยนะครับในการลงหอคอยเกียรติยศในรอบนี้เนาะซึ่งก็อย่างที่บอกไปในช่วงต้นคลิปนะครับผมว่าไม่ว่าจะเป็นด่านที่ สิบ จนถึงด่านที่ สิบห้า เนี่ยผมก็คิดว่าถ้าใช้ทีมนี้เล่นเนี่ยยังไงก็น่าจะผ่านได้สบายๆเลยก็เปิด auto ได้สบายๆแบบนี้อยู่แล้วนะยังไงเพื่อนๆก็ลองนำทีมนี้ไปใช้กันดูนะครับทุกคนก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นะถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ